สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto currency กันนะครับผมในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนั่นเองนะครับผมก็วันนี้มีข่าวร้ายแย่ๆมาสำหรับ Solana ด้วยนะครับผมก็คือโดนพวก Wallet โดเดินนะครับผมก็เหมือนกับเหมือนโดนค่อยๆโดนแฮ็กอะไรอย่างนี้นะผมมันก็อันนี้ผมไม่ได้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมผมก็เลยพูดอะไรเยอะมากไม่ได้นะแต่เอาเป็นว่าตัวนี้นะครับผมมันมันมีความเป็น centralized อยู่นะดังนั้นเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่จะป้องกันกันอยู่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีการจัดการกันนะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่เออถือถือไว้อยู่ใน Exchange เนี่ยก็น่าจะออกมาเป็นตัวอื่นนะครับผมก็ใช้ใช้ swap อ่ะขึ้นไปตัวอื่นแทนก่อนอย่างเช่น Bitcoin อะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็ save ตัวเองไว้ด้วยนะครับผมเนี่ยของของพวกนี้มันก็จะมีมามาเรื่อยๆนะครับผมไม่มีตัวไหนไม่มีปัญหานะครับผมคือมันมีปัญหาทุกตัวนั่นแหละนะแม้แต่ Bitcoin ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับผมแต่ว่ามันพิสูจน์กาลเวลามานานแล้วนะผมดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ส่วน eth เนี่ยมันก็มีปัญหาใช่ป่ะเออ Solana ada เอ แวก อะไรเงี้ยมีปัญหาหมดนะครับผมนะโอเคก็เอาเป็นว่าระวังความเสี่ยงไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมของพวกนี้เนาะโอเคก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก่อนที่เราจะมาอัปเดตนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนนะผมนี่มีสองทางเลยนะผมคือโอนฝั่งนี้เลยนะครับผมแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกนะครับผมกาวคริปโต slash join นะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้ description ครับผมโอเคตอนนี้นะผม Bitcoin เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองมองกันไปแล้วนะครับผมตอนนี้ยังไม่ถึงเป้าหมายที่เราจิ้มไว้นะครับผมก็คือช่วงประมาณสอง สอง สอง สามเนี่ยสอง สอง สามเนี่ยก็คือน่าจะลงมาถึงตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยเด้งขึ้นอะไรประมาณนี้นะก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานทั้งหมดแล้วนะผมตอนนี้คือยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะนอกจากการว่ามันย่อลงมาเรื่อยๆช่วงนี้นะผมในช่วงสำหรับในวันนี้การเล่นขา short ก็ยังต้องเป็นห่วงอยู่นั่นเองนะครับผมก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฝั่งฝั่ง short เนี่ยถ้ามันทะลุประมาณสักสอง สอง สอง ห้าลงมาตรงนี้นะผมค่อย short ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยแล้วตอนเนี้ย อี เอ็ม เอ ห้าสิบเนี่ยมันก็ไหลๆๆลงมาใช่ไหมมันยังไม่สามารถยืนอยู่บนได้ตรงนี้นั่นเองวันนี้ก็ฝั่งฝั่ง short น่าจะยิ้มยิ้มกันบ้างนะครับผมก็ระวังไว้ให้ดีแล้วกันนะครับผมผมว่านะถ้ารอกินคำใหญ่เลยเนี่ยฝั่ง long น่าจะมีโอกาสได้เยอะกว่านั่นเองนะครับผมก็ต้องรอสวิงด้วยอะไรด้วยประมาณนั้นโอเคทางด้านของฝั่ง ยู เอส ดี ที ดอท ดี นะครับผมก็ทางด้านฝั่ง Dominant อ่า Stablecoin นะครับผมก็ช่วงนี้มีการเด้งขึ้นอย่างบ้าคลั่งบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับผมก็มีการพุ่งขึ้นมาอ่ะไม่แน่ว่านะครับผมก็จะมาชนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อีกรอบหนึ่งก่อนก็ได้นะครับผมแล้วค่อยล่วงลงไปซึ่งหลายๆวันมานี้นะผมเจ้าตัวของ แมค ดี เองเนี่ยอ่า แมค ดี แมค ดี มันค่อยๆที่จะหมดกำลังลงนะครับผมหมดกำลังลงหมายความว่ายังไงหมายความว่ามันเตรียมที่จะขึ้นมานะครับผมเนี่ยเห็นว่ามันมีเขียวบ้างเล็กน้อยนะครับผมก็วันนี้อาจจะเป็นการถล่มของราคาเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนิดหนึ่งนะครับผมแล้วจนกระทั่งไอเนี่ยมันเขียวสักพักหนึ่งแล้วค่อยกลับไปแดงอะไรประมาณนี้เนาะทางฝั่งของ DXY เลยนะครับผม DXY ช่วงนี้เนี่ยถ้า ดูแล้วเนี่ยโอ้โห คือ หลายวันที่ผ่านมานะครับผมมันก็ร่วงลงมานะผมจนกระทั่งเจอเส้นตรงนี้มีการเด้งขึ้นตรงนี้โอเค แล้วทีนี้นะผม ถ้า มันจะร่วงลงต่อเนี่ยช่วงประมาณสักหนึ่งร้อยแปดนะครับผม หนึ่งร้อยแปดจุดหก เนี่ยมันชนแล้วมันต้องร่วงถูกไหมเนี่ยตามสัญญาณตรงนี้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้ปึ้งแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นต่อเนี่ย อ่าวินาศสันตโลแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็ต้องระวังระวังไว้ด้วยนะครับผมส่วนวันนี้นะผมเรามาดูทางด้านของ Solana กันบ้างนะผม Solana เนี่ยถ้าเราดู Time Frame วันเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะผมมีอาจจะมีมีร่วงกันมาบ้างนะผมจากข่าวที่บอกว่า Wallet เดินนะครับผมก็คือโดนแฮ็กอะไรพวกนี้นะผมก็เนี่ยเห็นป่ะมันลงมาแตะประมาณเส้นใกล้ๆเส้นเหลืองอ่ะตรงเส้นเหลืองอ่าตรง super trend ตรงนี้พอดีนะครับผมนี่เห็นป่ะก็ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า ใช่ไหมแต่ด้วยตามสันดานของคริปโตเนี่ยการเทอย่างนี้เนี่ยผมมีการฟื้นขึ้นมาใช่ป่ะแล้วปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องลงมาแบบลงมาตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับผมนะมันเสมอเลยนะครับผมแล้ว อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะต้องลงมาประมาณสักสามสิบก่อนนะครับผมถึงจะค่อยพิจารณาดูว่าเออเนี่ยจะกลับไปซื้อได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะผมก็รอดูต่อไปว่าเขาจะแก้ไขกันอย่างไรนั่นเองนะครับผมโอเคทางด้านทางฝั่งของโรสนะผมโรสตอนนี้นะผมก็เป็นสัญญาณของการพักตัวนั่นเองการพักตัวนะครับผมก็อันนี้ลงมาถึงประมาณห้าสิบหรือสามสิบเลยก็ได้นะครับผมซึ่งราคาของเจ้าตัวโรสเนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่บริเวณแถวๆห้าสิบนะครับผมแล้วมีการ sideway ลงมาข้างล่างตรงนี้ อ่าผมมองให้ว่าเต็มที่เนี่ยมันอาจจะลงมาถึงประมาณสักศูนย์ อ่าเท่าไหร่ดี ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ละกันนะผมตีเป็นเลขกลมๆนะผมแล้วก็อีกแนวหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก อ่า ศูนย์จุดหกสามหกสอง เนี่ยประมาณนี้นั่นเองนะผมตามเส้นของ อ่า super trend ตรงนี้เลยนะครับประมาณนี้นะอืมตอนนี้คือมันจะต้องมีการพักตัวก่อนนะครับผมเพราะว่ามันเกิด divergence ตรงนี้อ่าเกิด divergence ตรงนี้นะผมอันนี้ขึ้นไปอันนี้ลงมาอันนี้ก็จะสังเกตได้ว่ามันเป็นการพักตัวนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปเป็นกาล่าของเรานะผมกาล่านี่ก็คืออ่าแข็งกว่าชาวบ้านเขานะผมแต่ว่าทีเนี้ย อ่าตอนนี้มันมีสัญญาณเรื่องของอ่า divergence ตรงนี้นั่นเองนะก็ เนี่ยมันมีการขึ้นขึ้นของราคานะผมแต่ว่าอ่าเจ้าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็ลงนะครับผมแต่ว่าเจ้า แมค ดี เนี่ย histogram ตรงนี้นะผมมันค่อนข้างที่จะอ่อนอ่อนกำลังลงนะครับผมอ่อนอ่อนมากเลยนะเห็นปะคือการย่อเนี่ยเต็มที่เนี่ยผมมองว่า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่า ศูนย์จุดศูนย์ห้าสอง เนี่ยแถวนี้นะผมก็จะเป็นเส้นที่อ่าเต็มที่เลยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะไม่เกินตรงนี้หรอกอ่าผมว่ามองว่าอย่างนี้นะครับผมนี่ แล้วถ้าเกิดว่ารอดูให้มันย่อจนกระทั่งว่า อาร์ เอส ไอ ถึงประมาณสัก สามสิบ ถึงห้าอ่าประมาณ สี่สิบ ถึง สามสิบ เนี่ยเราค่อยมานั่งดูกันดีกว่านะผมใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยส่วนในด้าน time frame หนึ่ง วันเนี่ยเราก็ยังเห็นการอ่าพัฒนาของมันอยู่นั่นเองนะผมก็คือมันมียังมี ที่ขึ้นให้เยอะอยู่พอสมควรนะก็ อ่าลงมาเจอเส้นเหลืองแล้วค่อยขึ้นต่อนั่นเองนะครับผมสำหรับกาล่า โอเค วันนี้เรามาดูทางฝั่งของเจ้าตัวอะไรดีวะตัวนี้ ซี อาร์ โอ หรือ คริปโต ดอท คอม นั่นเองนะผมก็ไอเจ้าตัวนี้นะผมผม ขำมากเลยทีเดียวนะผมอ่ะโอเคถ้าดู time frame หนึ่งวันเนี่ยก็จะเห็นว่าเออเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาตรงเส้นเหลืองตรงนี้นะผมเป็นแนวต้านขึ้นไปปุ๊บใช่ป่ะแล้วกลับลงมา แล้วกลับลงมาไม่พอนะผมก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับผมถ้า time frame วันเนี่ยก็บ่งบอกได้ว่ามันจะเป็นขาขึ้นระยะอ่อนๆนั่นเองนะผมแต่ว่าถ้าเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าเออนี่เห็นป่ะมันขึ้นมาชนล้างออเดอร์ขายตรงนี้นั่นเองนะผมว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะเออเยอะอยู่นะผมแต่ว่า volume เนี่ยก็เยอะตามอยู่พอสมควรดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็โอเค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 นะผมก็ น่าจะเป็นขาขึ้นในระยะ สั้นๆนะครับผมตอนนี้คือมันขึ้นในระยะสั้นๆดังนั้นแล้วเนี่ยนะผมก็ให้ระวังไว้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าไปตามอะไรมากเนี่ยตรงนี้อาจจะติดดอยก็ได้นะครับผมก็รอให้มันย่อเสร็จปุ๊บแล้วค่อยซื้อตามไปดีกว่านะครับผมแต่สำหรับคนที่ จ้องตัวนี้อยู่นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็คือสัญญาณดีแล้วนะครับผมสัญญาณดีตั้งแต่ตรงแถวๆเนี้ยเออเมื่อหลายวันก่อนนะครับผมนะก็ว่ากันไปนั่นเองนะครับเรากลับมาดูทางฝั่งของ ออฟกันบ้างนะผมออฟตรงนี้นะผมมีการพักตัวเกิดขึ้นนั่นเองนะผมการพักตัวตรงนี้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็ volume ขายเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมโอกาสที่จะมีการขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวนะผมเพราะว่ามันยังอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่ณเวลานี้นะผมถ้าถามว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันเลยแนวสักประมาณ หนึ่งจุดเก้าหก เนี่ยโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อเนี่ยมีสูงมากเลยทีเดียวนะผมถามว่าขึ้นสูงถึงประมาณไหนก็ประมาณ หกจุดสี่ ดอลนะครับผมเนี่ยก็ผมว่ามองว่า หกจุดสี่ ดอลเนี่ยน่าจะขึ้นไปอยู่นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ย อันนี้อาจจะเป็น double top ก็ได้นะผมก็เป็นอาจจะเป็นแค่นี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 ่ถ้า ถ้ามันเป็นการย่อว่าอ่าตรงนี้นะผม A B C ตรงนี้ อาจจะเป็นรูปแบบนี้ก็ได้นะผมถ้าเกิดว่ามันไม่เกินแนวต้านตรงนี้นั่นเองนะก็รอกันต่อไปนั่นเอง ครับผมโอเควันนี้ก็อัปเดตสั้นๆนะผมวันนี้ผมหัวเสียมากเลยแต่เช้าเลยนะครับผมคือ <laughs> ซื้อของจาก Lazada แล้วแบรนด์จีนนะครับผมแบรนด์จีนเนี่ย คือผมพูดได้เลยใช่ไหมว่า Falcon นั่นแหละก็เป็นสาย ยู เอส บี ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาเขียนว่าเขาขาย Type C เว้ยแต่เขาที่ส่งมาเนี่ยแม่งเป็น Type A แล้ว แล้วมา educate ผมอะว่าเออเนี่ยเราขาย ยู เอส บี นะเว้ยคุณลูกค้าสั่ง ยู เอส บี นะใช่กูสั่ง ยู เอส บี แต่กูสั่งเป็น ยู เอส บี ซี ไม่ใช่ ยู เอส บี เอ คือแบบแล้วแม่งก็เถียงกันอย่างเงี้ยคือแบบมันมันเป็นค่ายที่แบบ แบรนด์ที่ห่วยมากเลยนะเว้ยถ้าเกิดว่ามันมานั่งเถียงลูกค้าแบบเนี้ยเออ อะไรก็ไม่รู้นะเออเอาเป็นว่าก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ได้กำไรทุกคนด้วยครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ